สวัสดีครับ วันนี้จะมาแปลกครับผมมารีวิว ซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมเพิ่งดูจบไปเรื่อง Love Deeply นะฮะ หรือมันมีชื่อไทยไม่รู้ใครตั้งนะ รักทั้งทีต้องให้ลึกซึ้งนะฮะ ซีรีส์นี้หมด 10 ตอนนะครับผม เขาฉายที่ญี่ปุ่นเรื่องนี้นะครับ เขาฉายที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 14 เมษายนนะฮะล่าสุดเพิ่งจบไปนะฮะ ทางช่อง NTV ที่ญี่ปุ่นนะครับผมนำแสดงโดยนะครับดารานำก็คือนางเอกดังของญี่ปุ่นนะฮะ Satomi Ishihara นะครับรับบทเป็น mio nagisa นะครับผม แล้วก็พระเอกก็คือโก อายาโนะนะครับรับบทเป็นรินทาโร่ฮัตสึดะนะครับลูกชายของเจ้าของบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่มากนะครับในเรื่องก็คือนางเอกเนี่ยก็เป็นนักทะเลวิทยานะครับ โดยมีที่มาที่ไปที่ค่อนข้างลึกลับนะครับผมมาทำงานเป็นที่สำรวจ ทางทะเลแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยก็เป็นลูกชายคนกลางนะ1 ใน 3 คนของเจ้าของบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่มากๆนะครับคือเขาต้องเดินทางกลับมาจากอังกฤษมาช่วยงานพ่อโดนเรียกตัวกลับมาทำงานนะฮะแล้วคือไอ้บริษัทในตอนนี้มีโครงการจะสร้างเป็นโดมขนาดใหญ่เป็นรีสอร์ทอยู่กลางทะเลนะแล้วก็มีโดมที่สามารถเราเข้าไปดูปลาได้เป็นกระจกล้อมรอบอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่ง ไอ้ทางนางเอกซึ่งอยู่ กับการสำรวจทางทะเลก็รู้สึกไม่โอเคที่จะทำตรงนี้เพราะว่ามันจะเดือดร้อนกับพวกปลานะฮะแล้วก็นางเอกเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะแคร์เกี่ยวกับทะเลมากเลยนะฮะ ก่อนไปทำงานทุกวันเธอก็ต้องวิ่งแล้วก็เอามีถุงวันนึงเก็บขยะริมทะเลนะเพื่อจะไปทิ้งทุกวันนะครับผมแล้วก็เหมือนเธอเป็นคนที่รักทะเลมากๆซึ่งมันก็มีที่มาที่ไปในตรงนี้เนาะก็เรื่องราวมันก็จะเป็นแบบ romantic comedy นะแต่มันก็มีอะไรพล็อตที่มันลึกซึ้งกว่านั้นในเรื่องความขัดแย้งนะฮะในตัวของไอ้ครอบครัวพระเอกเองหรือนางเอกที่มีที่มาที่ไปลึกลับที่หลายคนสงสัยว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะฮะมีประวัติที่น่าสงสัยแล้วกัน ในเรื่องก็มีตัวละครเยอะแยะเลยที่ตัวพระเอกก็มีพี่น้องอยู่3คนพี่ชายคนโตซึ่งไม่ให้ถูกกันกับพระเอกนะฮะเพราะมันมีความหลังสมัยก่อนซึ่งตอนเด็กๆเนี่ย แม่ของเขา3คนมาเสียชีวิตที่ทะเลตรงเนี้ยและไอ้พี่น้องก็จะโทษเป็นความผิดของพระเอกที่ทำให้แม่เสียชีวิตมันก็เป็นปมตรงนั้นทำให้ไม่ถูกกันเลยพี่น้องพวกนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อนนางเอกในเรื่องน่ารักมากเลยนะชื่อไอโกะนะฮะมิยาเมะรับบทเป็นมิโอะนะฮะผมว่าน่ารักก็พอกับนางเอกเลยแหละก็เรื่องนี้นะครับได้เรตติ้งจากคนดูถึง 87% นะถือว่าไม่ bad เลยนะครับผม เพราะที่ผมดูมันจะเป็น ซาวด์แทร็กภาษาญี่ปุ่นแต่บรรยายภาษาไทยนะฮะแล้วก็ในเรื่องดูไปสัก 2-3 ตอนคุณเริ่มสงสัยแล้วนางเอกเป็นอะไรเป็นใครอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ผมข้อสังเกตคนต่างชาติหลายๆชาตินะครับฝรั่งก็เริ่มมาดูหนังซีรีส์ญี่ปุ่นกันแล้วนะเลยเขาดูแบบเป็นซับภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นเข้าที่ผมดูคอมเมนต์อะนะหนังเรื่องนี้ผมให้ค่อนข้างดีนะดูได้เพลินๆแล้วก็ให้เรามานั่งลุ้นช่วยเอาใจช่วยนางเอกกันเพราะนางเอกเนี่ยมาจากที่ใดที่หนึ่งแล้วกันมีภารกิจมาเพื่อปกป้องไอ้ทะเลตรงเนี้ยภารกิจหลักของเธอเลยแล้วเธอก็มีเวลาแค่3 เดือนที่ทำภารกิจนี้สำเร็จนะฮะ ตอนจบก็อาจจะไม่โดนใจคนดูเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็ทำออกมาได้น่ารักแล้วก็สนุกสนานแล้วก็นางเอกผมชอบแววตาเธอเวลาแสดงนะค่อนข้างแบบแววตาเธอแบบมัน ไม่รู้ดิมันดูจริงใจอ่ะ เวลาเธอรู้สึกยังไงเธอมันจะแสดงออกมาทางแววตาของเธอนะ พระเอกผมว่าหน้าตาไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่าดูไปก็โอเค แล้วคู่นี้รู้สึกว่าเคยเล่นหนังกันมาก่อนด้วยนะผมดูในรีวิวที่เขารีวิวกันแล้วผมไม่ได้ไปตามดูทุกเรื่องอะเนาะแล้วตัวนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับฉายทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มแล้วก็ฉายกลางคืนเนาะ วีคละตอนนะ1ตอนก็ยาว60นาทีนะครับเรื่องนี้เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองอะไรที่มันแปลกไปจากเกาหลีจีนหรือแล้วก็ไปลองดูซีรีส์ญี่ปุ่นฮะซึ่งซีรีส์ญี่ปุ่นข้อดีคือเขาทำไม่ยาวมากคือประมาณ10ตอนจบใช่ไหมครับแล้วก็ ความสนุกอะไรก็ผมมั่นใจเลยว่าคนดูคุณจะมันก็ไม่แพ้เกาหลีหรือว่าชาติใดแต่ว่าน่าจะดีของไทยแน่นอนคำนี้แล้วกันนะฮะ ก็ Love Deeply ก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งช้อยนะครับลองไปหาดูกันนะฮะชื่อไทยก็รักทั้งทีต้องให้ลึกซึ้งนะฮะ ผมไม่รู้ว่าพวกซีรีส์ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีโอกาสมาฉายบ้านเราเนาะก็ต้องไปดิ้นรนหาซื้อหาพากย์ไทย รู้สึกมันมีใน VTV ด้วยผมไม่แน่ใจว่าจะมีพากย์ไทยหรือเปล่านะลองเข้าไปดูนะครับในแอปของ VTV มีอยู่นะฮะ เดี๋ยวนี้โชคดีก็คือเดี๋ยวนี้เราสามารถดูซีรีส์ จากต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยไล่หลังจากที่เพราะว่าที่ญี่ปุ่นฉายวันพุธใช่ไหมสักวันศุกร์ผมก็จะไปได้โหลดมาดูแล้วล่ะเป็นซับไทยอ่ะเนาะก็เอาว่าเรื่องนี้ผมให้8คะแนนแล้วกันชอบมีการส่วนตัวใครอยากลองอะไรที่แปลกๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากดูซีรีส์เกาหลีหรือของจีนนะลองมาดูของญี่ปุ่นนะฮะ การถ่ายทำอะไรภาพสวยมากเลยครับผมดูมันเป็นไอ้ Full HD ฮะค่อนข้างสวยเลยแหละก็10ตอนจบว่าสั้นๆไม่ยาวผมลองไปหาดูกันเด้อแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วพยายามหาอะไรผมจะพยายามหาพวกซีรีส์ต่างประเทศมารีวิวให้ด้วยนะช่วงนี้เพราะว่าหนังโรงมันไม่ค่อยได้ฉายเนาะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันเรื่องไหนที่ผมดูแล้วเอ้ยมันน่าสนใจหรือว่าเอ้ยมันน่าจะสนุกพวกคุณน่าจะชอบผมก็จะมารีวิวให้ฟังกันนะครับผม โอเคครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากเรื่อง Love Deeply ไว้ด้วยนะครับลองไปหาดูกันใน VTV มีนะครับเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะฮะลองเข้าไปดูแต่ผม ไม่แน่ใจมีพากย์ไทยหรือเปล่านะก็ดูซับไทยไปแล้วกันเพราะว่าจริงๆดูซับไทยมันดีมันได้อ๋อเราได้ยินเสียงตัวละครอะ feeling ของเขาอะใช่ป่ะกับมาดูซับพากย์ไทยบางทีมันก็ไม่ได้ไงนะ ก็ลองดูแล้วกันโอเคครับผมก็ จบแค่นี้ครับสำหรับรีวิวของ Love Deeply นะครับผมเราเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ